คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping 02-238-8999 ไวท์ลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาชมกับบรรยากาศนะคะ ของพระภิกษุที่ได้บวชใหม่นะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ ที่จะเดินทางไปเจริญภาวนานะคะ ภายในวัดในจังหวัดนครปฐมค่ะ ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
กิจกรรมกราบสักการะและทัศนศึกษาในโครงการอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งที่ 1 ยังคงอยู่กันที่โครงการอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งที่ 1 ของคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ที่ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดขึ้นโดยนายวุฒิสารพนารี นายกสมาคมสื่อมวลชนพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยแห่งชาติ ได้จัดกิจกรรมกราบสักการะและทัศนศึกษา โดยนำคณะพระภิกษุสงฆ์ในโครงการไปกราบไหว้สักการะพระทศพลญาณ ประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ ก่อนจะเดินทางมารับฟังโอวาทจากพระพรหมเวที เจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ นอกจากนี้ยังได้พาคณะสงฆ์เดินทางมาทัศนศึกษาและเจริญภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลในพระอุโบสถณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
นะครับเริ่มต้นที่พุทธมณฑล เราไปถ่ายรูปร่วมกันที่ประธานองค์พระสักยะทศพลญาณประธานพุทธมณฑลสุทัศน์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาที่วัดพระปฐมเจดีย์แห่งนี้นะครับได้มีโอกาสกราบพระพรหมเวทีได้รับฟังโอวาทจาก หลวงพ่อเจ้าคณะภาค 15 นะครับวันนี้ถือว่าศาสนทายาทได้ทำหน้าที่มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาทัศนศึกษาเป็นมงคลแก่ตัวเองแล้วก็เป็นบุญกับโครงการทั้งหมดด้วยนะครับหลังจากนี้แล้วเราก็จะเดินทางไปยังพระบรมมหาราชวังนะครับเพื่อไป ชมวัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้วก็พระบรมมหาราชวังและในวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับเราจะเข้าไปในพระอุโบสถไปเจริญจิตภาวนานะครับ เป็นเวลาระยะหนึ่งช่วงหนึ่งเพื่อจะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงด้วยครับ นะครับกิจกรรมในวันนี้ก็เป็นวันก่อนที่จะสิ้นสุดโครงการในวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้เราจะ มีพิธีปิดโครงการที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะครับโดยในเย็นวันนี้นะครับหลังจากที่เสร็จภารกิจที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้วเราจะไปที่วัดแทนวันดีนะครับวัดแทนวันดีนี่ก็ถือว่าเป็นวัดที่ใหม่นะครับมีระเบียบมีแบบแผนที่ดีที่จะเป็นแบบอย่างในการที่จะให้ศาสนทายาทได้ไปศึกษานะครับเราจะได้ไปฟังธรรมจากท่านพระอาจารย์ประทีปนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็เราจะพักที่นั่นหนึ่งคืนเช้าวันพรุ่งนี้ก็จะไปที่วัดไตรมิตรวิทยารามครับเราตั้งแต่โครงการที่เราเริ่มเนี่ยนะครับเราเลือกที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับซึ่งเป็นวัดที่เราได้ ปลงผมแล้วก็ขอขมาเป็นวัดแรกซึ่งจริงแล้วเนี่ยกราบเรียนว่ามันเป็นเรื่องของบุญจัดสรรจริงๆนะครับเพราะก่อนนั้นเนี่ยเราได้ ไปที่วัดอื่นมาแล้วไม่ว่าจะเป็นวัดยานนาวานะครับรวมทั้งวัด มหาธาตุด้วยนะฮะแต่ที่สุดแล้วเนี่ยเราได้มาเริ่มต้นที่ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับแล้วก็เราได้เริ่มที่ตำหนักแดงซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่อยู่ของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับท่านก็ปฏิบัติธรรมใช้ที่ปฏิบัติธรรมบนหอแดงเนี่ยนะครับเป็นตำหนักแดงเนี่ยเป็นที่ปฏิบัติธรรมของท่านก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีหลังจากที่เราเริ่มต้นที่วัดระฆังแล้วนะครับเราได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อ พระ <coughs> พุทธโฆษาจารย์นะครับท่านได้เมตตาให้เป็นพระอุปัชฌาย์ที่วัดไตรมิตรวิทยารามบรรพชานะครับบวชเณรแล้วหลังจากนั้นแล้วก็เราได้รับความเมตตาจาก พระอารามอีก3แห่ง คือวัดระฆังในการบวชพระนะครับแล้วก็วัดอรุณราชวรารามแล้วก็วัดโมลีโลกยารามเพราะว่าทั้ง3วัดนี้อยู่ติดกันแล้วก็อยู่ในเขตพระราชวังเดิมทั้งหมด นะครับซึ่งแล้วก็เป็นพระอารามหลวงนะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ ถวายแผ่นดินเป็นพุทธบูชาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์องค์เดียวนะที่ประกาศถวายแผ่นดินเป็นพุทธบูชาแล้วเราก็โครงการเราก็ได้ถือว่าเป็นฤกษ์อันดีนะครับที่เราได้ มาจัดการบวชสามเณรแล้วก็ การบวชบรรพชาอุปสมบทพระเนี่ยในพระราชวังเดิมทั้ง3แห่งครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะของเหล่าพระภิกษุสงฆ์นะคะที่เดินทางไปเจริญภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ